โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องมนำตรงกลุ่มหรือช่อง blackcat อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Summoner War Chronicles นั่นเองนะครับ คอนเทนต์ในวันนี้นะครับ นั่นก็คือวิธีผ่านบอสทัลลาเดสนะครับ หรือ quest หลักตรงนี้นะครับสำรวจถ้ำต่อมน้ำตา หน้าตาของบอสก็จะเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชม นี่เลย หรือว่าเจ้ากิ้งก่าลมนั่นแหละ หลายๆคนก็จะติดตัวนี้กันนะครับ เนื่องจากว่า damage ของมันเนี่ย skill เดียวเนี่ยแรงมากๆเลยนะครับ เรียกว่าดอกเดียวลงไปนอนกองเลยนะครับสำหรับคนที่ค่าพลังไม่ได้ใกล้เคียงกับใน dungeon นะครับที่แนะนำไว้ก็อาจจะผ่านได้ยากมากๆครับ แต่ผมมีอยู่ สอง วิธีหลักๆนะครับที่จะทำให้คุณผู้ชมผ่านง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยวิธีแรกนะครับ เราจะใช้ monster แก้ทางนะครับ ซึ่งมี monster ตัวไหนที่แก้ทางเจ้าบอสตัวนี้บ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เริ่มที่ monster ตัวแรกนะครับธาตุไฟนะห้าดาว ตัวที่แก้ทางได้ดีที่สุดนะครับ ก็คือตัวนี้ ราชนีทะเลทรายนะครับธาตุไฟแก้ทางได้ยังไงก็คือ skill นี้ครับ โจมตีศัตรูและขโมยเอฟเฟกต์เสริมพลังทั้งหมด ซึ่งไอ้บอสตัวนี้มันมีเอฟเฟกต์เสริมพลังเยอะมากไม่ว่าจะเป็นโจมตีคิกระทงกระท้อนอะไรพวกนี้เยอะมากเลยครับ ซึ่งราชินีทะเลทรายนะครับเป็นตัวเดียวเลยนะครับที่แก้ทางได้ดีสุดแล้ว ถ้าเกิดใครมีก็ปั้นมาใช้ได้นะครับ แต่ไม่ต้องเสียใจไป ถ้าเกิดใครไม่มีนะครับ ก็ยังมีอีกนะครับที่จะแก้ทางได้ อ่าได้แก่ตัวนี้เลยก่อธาตุไฟนะครับ ก่อธาตุไฟจะมี skill นี้ ชนศัตรูด้วยไหล่เพื่อโจมตีและปลดเอฟเฟกต์ crit rate และเอฟเฟกต์เพิ่ม crit damage นะครับจากเป้าหมาย ซึ่งอาจจะไม่ดีเท่ากับราชินีทะเลทรายธาตุไฟนะครับ แต่ตัวนี้ก็พอใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งผมก็จะใช้ตัวนี้แหละเพราะว่าผมมีตัวนี้เนาะปั้นขึ้นมาแล้วมีอีกตัวหนึ่งนะครับอ่าอยู่ในธาตุลม นั่นก็คืออินุกามินะครับธาตุลมจะมี skill นี้ ข่วนศัตรูด้วยกรงเล็บเพื่อโจมตีและมีโอกาสที่จะปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังนะครับหลักๆก็ประมาณ สาม ตัวเนาะแต่ผมแนะนำให้ใช้ตัวธาตุไฟน่าจะ work กว่านะครับ อันนี้คือวิธีแรก วิธีที่ สอง ก็คือ อันนี้สำหรับออเบียก่อนละกันนะครับ ก็คือปล่อยให้ monster ทุกตัวของเราตายไปเลยนะครับ แล้วก็ใช้ตัวละครหลักเนี่ยหรือว่าออเบียเนี่ยโจมตีบอสอย่างเดียวก็คือหลบ skill แล้วก็ตีอย่างเดียวครับ ก็สามารถผ่านได้เหมือนกันนะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งวิธี ผมไม่แน่ใจว่าคลิปกับคีร่าจะทำได้ไหมนะ แต่ก็คิดว่าน่าจะทำได้ก็แค่หลบ skill แล้วก็โจมตีบอสไปเรื่อยครับแค่นั้นเอง แต่หลักๆแล้วเราต้องมี dash นะครับสัก สอง หรือ สาม เลยก็ได้ครับ dash ตรงนี้ก็คือ skill ตรงนี้นะครับ เสริมตรงนี้นะ นี่เลย consecutive evasion นะครับ อันเนี้ยแนะนำว่าให้อัพสามเลยก็ได้ เพราะว่า mechanic ของบอสมัน skill มันค่อนข้างรัวนะครับ อ่านี่คือการเหนียวไว้ เพราะว่าเราต้องหลบด้วยนะครับ อันนี้ผมแนะนำให้อัพสามเลยนะครับ จะได้หลบได้ สาม ครั้งนั่นแหละ ซึ่งวันนี้นะครับ ผมจะมาใช้วิธี หนึ่ง กับ สอง นะครับ ทั้ง สอง วิธีเลยเพื่อจะผ่านบอสตัวนี้นะครับ เนื่องจากว่าเจ้าลิงไฟของผมเนี่ยก็ยังไม่ได้แก่งขนาดนั้นนะครับ เวลเท่าไหร่เดี๋ยวผมดูก่อนนะแป๊บหนึ่ง อ่ะเจ้าลิงไฟของผมนะครับเวลสี่สิบแปดนะ rune ที่ผมเลือกใช้นะครับจะเป็น rune เอช พี หมดเลยเพื่อให้มันยืนรับ damage ได้ระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าผมจะเอาแค่ skill มาปลดเอฟเฟกต์ cri อย่างเดียวนะครับอ่ะก็ประมาณนี้เนาะ ทีนี้เนี่ยผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่าลิงไฟผมอ่ะมันจะยืนไหวไหมถ้าเกิดมันตายสมมติมันตายผมก็จะใช้แผนสองเลยก็คือใช้ตัวออเบียเนี่ยยิง skill ไปเรื่อยๆครับแค่นั้นเองแล้วก็หลบ skill บอสตามนั้นเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยไป เป็นยังไงกันบ้างครับผู้ชมสำหรับวิธีผ่านบอสทัลลาเดสนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะ อ่ะมาสรุปกันนะครับหลักๆก็คือลิงไฟผมไม่ค่อยได้ใช้นะเพราะว่าก็ยืนไม่ค่อยไหวนะครับแต่ตามจริงแล้วเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็หลบ skill ด้วยนะครับอ่าถ้าเกิดใครมีตัว support เนี่ยก็สลับเปลี่ยนกับลิงไฟก็ได้นะอย่างผมเนี่ยอ่าถ้าลิงไฟ skill ปุ๊บแล้วเลือดใกล้หมดเงี้ยเราก็จะเปลี่ยนเป็นทูตน้ำเนี่ยมา heal ทันทีนะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดเราปล่อยให้ลิงไฟตาย skill ก็ไม่ต่อเนื่องนั่นเองนะครับก็ให้มันเป็นตัวสำรองไปก็ได้นะครับแต่วิธีที่ดีที่สุดที่ผมมองนะก็ยังคงเป็นการใช้ตัวละครหลักนะครับค่อยจ่าย skill ไปเรื่อยจ่าย skill เสร็จก็เดินหนีจ่าย skill เสร็จเดินหนีนะครับเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วเราไม่ต้องรีบนะสำหรับออเบียเนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้ skill หนึ่งนะครับเรื่อยๆเลยนะครับพอบอส skill เสร็จเราก็เดินหนีมา บอส skill เสร็จเดินหนีมานะครับไม่ต้องรีบเพราะว่าเวลามันเหลือเยอะมากเราจะสามารถผ่านด้วยวิธีนี้ได้นะครับในส่วนของ คนที่ค่าพลังน้อยนะครับหรือใครที่มีตัวราชินีทะเลทรายก็อาจจะตอบโจทย์มากกว่านี้นะครับแต่ลิงไฟใช้ได้ไหมใช้ได้นะอืมแต่ผมว่าวิธี <laughs> ใช้ตัวหลักนะครับโยกไปโยกมาน่าจะง่ายที่สุดแล้วอ่ะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ครับช่องแมวดำตัวกลมต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับไปก่อนนะครับ จุ๊บจ้า